เบิ่งกบรุ่นใหญ่เนาะ เพราะว่าก็บ่ทันหนาวปานใดพี่น้องเพิ่นก็ยังบ่ทันเข้าไงครับผมเบิ่งเลยพุ่น ปกติถ้าบ่ให้อาหารพี่น้องเพิ่นอยู่ในไงเบิดเลยครับพุ่นเพิ่นสิอยู่ข้างในเบิดเลยเนาะ บ่าวนองกับพาพี่น้องมาเบิ่งกบรุ่นใหญ่ครับ รุ่นน้อยของบ่าวนองขายเบิดแล้วครับผม ขนาด บ่ทันล่มได้พี่น้องมันก็เข้าไงแล้วเนาะ นี่ตัวนี้บ่าวนองก็เอา เอาฟางเขาพี่น้องมาปกไว้เนาะนี่ออกมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งครับนานเพิ่นจะออกมากินอาหารนะครับเนาะ แต่ก็ยังกินอาหารดีคือเก่าเด้อครับผมเพราะว่าก็บ่ทันได้หนาวแห้งเนาะ นี่ครับเวลานั้นเพิ่นก็จะเข้าง่ายอยู่จังซี่ล่ะคือจังบ่มีกบเด้พี่น้อง นี่ครับวันนี้ก็พอกับบ่าวน้องในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะวันนี้บ่าวน้องก็จะพาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งกบครับผมกบรุ่นใหญ่เนาะเดี๋ยวบ่าวน้องก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งครับผมว่าเพิ่นยังกินอาหารดีบ่ เพราะว่ามื้อนี้บ่าวน้องก็จะพาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งกบนะครับเนาะ ไปเบิ่งเลยครับผม นี่แหละครับผมบ่าวน้องกับพาพี่น้องมาเบิ่งกบรุ่นใหญ่เนาะ เพราะว่าก็บ่ทันหนาวปานใดพี่น้องเพิ่นก็ยังบ่ทันเข้าไงครับผมเบิ่งเลยพุ่น บ่าวน้องมาให้อาหาร ตอนเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเลยครับผม มาเปลี่ยนน้ำให้เพิ่นนำครับผมเปลี่ยนน้ำออกใหม่นำเนาะ เราก็จะเปลี่ยนน้ำอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับผม เปลี่ยนเทื่อนึงเนาะก็เบิ่งน้ำว่าน้ำเสียบ่น้ำ เหม็นบ่เนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับผมพี่น้องก็เปลี่ยนออกครับผม เบิ่งเลยครับ ปกติถ้าบ่ให้อาหารพี่น้องเพิ่นอยู่ในไงเบิดเลยครับผมเพิ่นจะอยู่ข้างในเบิดเลยเนาะ บ่าวน้องกับพาพี่น้องมาเบิ่งกบรุ่นใหญ่ครับ รุ่นน้อยของบ่าวน้องขายเบิดแล้วครับผมต้องเป็นปีหน้าครับ คือรุ่นนี้จะเอารุ่นนี้ไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะครับเนาะ ตัวนี้จะเป็นกบแม่ครับผมเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งกบผูเนาะ นี่ครับบ่อทัดกันมาเนี่ยก็จะเป็นกบกบผูครับพี่น้อง กบผูเพิ่นจะอยู่ในไงครับพี่น้องเพิ่นจะอยู่ในไงเบิดเนาะเดี๋ยวบ่าวน้องจะพาพี่น้องเขาไปเบิ่งครับผม ขนาด บ่ทันล่มได้พี่น้องมันก็เข้าไงแล้วเนาะ นี่ตัวนี้บ่าวน้องก็เอา เอาฟางเขาพี่น้องมาปกไว้เนาะเดี๋ยวบ่าวน้องก็จะเกี่ยวเอามาใส่อีกครับผม นี่ครับฟางเขาที่อยู่ ในไหนาเฮานี่เนาะพี่น้องเนาะนี่ครับผม บ่าวน้องก็เกี่ยวเอามาเอามาใส่ไว้ ให้เพิ่นเข้าไงครับผม นี่ออกมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งครับนานเพิ่นจะออกมากินอาหารนะครับเนาะ แต่ก็ยังกินอาหารดีคือเก่าเลยครับผมเพราะว่าก็บ่ทันได้หนาวแห้งเนาะ เดี๋ยวบ่าวน้องจะพาพี่น้อง มาเบิ่งเพิ่นอยู่ในไงครับ เบิ่งพี่น้องพูด เขาไงแซวครับ พูดเพิ่นก็จะเฮ็ดไงของเพิ่นอยู่เนี่ยนี่แหละพี่น้อง ข้างในเพิ่นเต็มเลยครับ อยู่ในอยู่ในกระเบื้องอีกก็มีได้พี่น้องเดี๋ยวสิพาเบิ่ง พอบ่าวน้องเอากระเบื้องมาใส่ไว้ครับ พูนครับพี่น้อง อยู่ข้างในเลยเนาะครับเนาะ ทางผุนกับแมน กบผูนี่อยู่ประมาณยี่สิบกว่าตัวพี่น้อง นี่ครับผมบ่าวนองก็เอามาใส่ เห็ดง่ายให้เพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นก็จะได้ส้น เวลาหนาหนาวมาเพิ่นจะเข้าง่ายพี่น้อง นี่จะออกมาแล้ว ปิดไว้ก่อนครับผม มันก็สิอยู่ในง่ายอย่างสิแหละพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวนองจะพาพี่น้องเขาไปเบิ่ง มาเบิ่งกบแม่นะครับเนาะกบตัวแม่นี่เพิ่นจะบ่ ยังกินอาหารดีคือเก่าอยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิพาขามมาเบิ่งฟังพี่ครับ เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งข้างในเลยเนาะครับเนาะ นี่ครับผม กบแม่เพิ่นจะบ่ บ่แคะบันไดพี่น้องเบิ่งโตเพิ่นเนาะโอ้ เบิ่งตีแล้วครับมีแต่ตัวใหญ่ๆเลย โอ้เบิ่งครับพี่น้อง เพิ่นจะมากินอาหารดีครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องพูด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  เข้าไปในไง่เบิดแล้วครับผม มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยเดี๋ยวบ่าวน้องสิพามาเบิ่ง โอ้ เบิ่งโตเพิ่นครับพี่น้อง นี่ กบแม่เพิ่นจะบ่มีกล่องเสียงเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับผม กล่องเสียงเพิ่นจะบ่มีเพิ่นจะเป็นตัวแม่ครับถ้าเป็นตัวผู้สิมีกล่องเสียงอยู่ข้างสองหม่องครับผมตัวนี้จะเป็น กบตัวแม่เนาะ ตัวใหญ่แห้งเลยครับ เดี๋ยวบ่าวน้องสิพาพี่น้องเบิ่งอยู่ในไง่ครับ พูนพี่น้องเขาไง่เต็มเลยครับอู้ เขาข้างในมันยังตะไลครับ เบิ่งเลยพี่น้อง บ่ทันหนาวปานใดครับเพิ่นเขาไง่แล้ว ฟังพี่ก็เฮ็ดไง่ไว้ครับ จะเอาออกยากแน่พี่น้อง ตัวนี้ดำปึ๊ดเลยครับผมตัวแบบใหญ่พี่น้อง สิมีออกสี ดำสี ออกเหลืองๆก็มีพี่น้อง ตัวนี้ใหญ่แห้งครับ ไปแล้วไปแล้ว เบิ่งพี่น้องคุณ ตัวใหญ่ตัวงามครับผมเบิ่งเลยครับ จะได้เป็นแม่พันธุ์เนาะครับเนาะ พาพี่น้องมา เบิ่งกบเข้าไงครับผม เบิ่งฝั่งนี้ก็หลายครับพี่น้อง อยู่ข้างในครับพี่น้อง อู้เบิ่งเลยครับ งางออกคุณ มีแต่อยู่ในไงเต็มเลยครับ ผู้ หลายครับกบแม่อยู่ในไงนี่เนาะ นี่แหละครับเวลานะเพิ่นก็จะมาเข้าไงหน้าหนาวเนาะ ปีหน้าพุ่นครับฝนฝนตกอีกเทื่อนึงเขาจึงจะเอาออกมาเข้าคู่กันไว้พี่น้อง นี่ครับบ่าวนองกับพาพี่น้องมาเบิ่ง ข่าวๆก่อนเนาะ เพิ่นก็จะออกมากินอยู่แล้วครับ แต่ว่าก็จะกินดีบ่ปานใดบ่ทอหน้านั่นเนาะครับเนาะ นี่ครับเวลานั้นเพิ่นก็จะเข้าง่ายอยู่จังซี่ล่ะคือจังบ่มีกบเด้พี่น้อง เบิ่งครับพาพี่น้องมาส้มเบิ่งอีกนะครับเนาะ ผู้เข้าง่ายครับ สิอยู่ในง่ายจังซั่นล่ะพี่น้อง เบิ่งเลยครับมีแต่ตัวใหญ่ๆ เข้าไปเบิ่งไกลๆพี่น้องเบ้ยพูน แบบหลายครับอยู่ในนี่ก็อยู่ประมาณ กบผมจงไว้อยู่ประมาณ สามสิบกว่าตัวอยู่ดอกพี่น้อง กบแม่เนาะ ไว้ถ้าเป็นไงครับผมเพิ่นให้เพิ่นเข้าไงไว้ อยู่ในไงเลยพี่น้องอู้ พาพี่น้องมาเบิ่งไกลๆเลยครับ เพิ่นจะก็จะเข้ามาอยู่ในผงสิล่ะพี่น้อง เต็มเลยครับอยู่ในไงเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งไกลๆเลยครับ เป็นตะเบิ่งครับพี่น้องพูน อยู่ในไงอู้พูน แห้งเอาออกแห้งตาหลายครับ เบิ่งเลยพี่น้อง เป็นตะเบิ่งครับพี่น้องพูน พูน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 เบิ่งครับ ตัวตัวเหลืองๆครับพี่น้องเพิ่นเข้าไงแล้วเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็บ่ทันเข้าไงแห้งครับพี่น้องก็ยังออกมากินอาหารอยู่ จักหน่อยนี่ก็ จะบ่ค่อยออกมากินอาหารครับ เพราะว่าเพิ่นจะ ถือลมแล้วเพิ่นจะเข้าไงเลยเนาะพี่น้องเนาะ เวลาเขาก็จะเอา น้ำมา หดเฟียงจักหน่อยครับพี่น้อง พาพี่น้องเขามาเบิ่งได้ง่ายเลยเด้อครับนี่เบิ่งเลยครับ หูหูหู เป็นตะเบิ่งครับผม นี่ครับ เพิ่นจะอยู่จังซี่ล่ะพี่น้อง ก็เฮ็ดไว้ให้ พอได้มาเบิ่งครับพอได้ให้เพิ่นเข้าง่ายเนาะพี่น้องเนาะ เวลานั้นก็จะเอาอาหารใส่ ในน้ำไว้ครับผม เพิ่นก็จะออกมากินครับ แต่ส่วนมากถ้าหน้าหนาวเพิ่นก็บ่ค่อยออกมากินปานใดครับผมเบิ่งเลยครับ พู้น แต่นี่ก็บ่ทันได้หนาวปานใดดอกพี่น้องยังอากาศยัง สิหนาวแหน่บ่หนาวแหน่เนาะครับเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งกบกบใหญ่ครับผมกบน้อยก็ รุ่นน้อยเบิดแล้วเหลืออยู่ประมาณห้าหกตัวครับก็เลยเลี้ยงไว้เลย นี่นะครับผม นี่ครับผมรุ่นนี้กบน้อยก็เหลือบ่หลายครับเหลืออยู่ประมาณ สี่ห้าโตพี่น้องเพราะว่าของบ่าวนองก็เอา เพิ่นไว้นำเนาะครับเนาะรุ่นนี้จะรุ่นน้อยแห้งครับ ก็เลยปล่อยเพิ่นไว้ให้เพิ่นใหญ่ครับ รุ่นนี้ก็จะเข้าง่ายคือกันเด้อพี่น้อง ขนาดกบน้อยๆนี่ก็ยังเข้าง่ายครับ นี่ครับบ่าวนองก็เอา เฟี้ยงมาใส่ให้เพิ่นครับ พูดพี่น้องเบิ่งติล่ะ ขนาดรุ่นน้อยก็เข้าง่ายคือกันครับ พูดพูดพูดไปเสียแล้วพี่น้อง ไปแล้วครับพูด ขนาดกบน้อยก็ยังเข้าง่ายเด้อพี่น้องบ่าวนองก็จะตัดเฟี้ยงมา โผล่ไว้ข้างๆนี่ให้เพิ่นครับ เหลืออยู่ประมาณ ห้าหกตัวครับ บ่อน้อยเนาะ รุ่นคอกบ่อน้อยๆนี่ครับผม เปลี่ยนน้ำทำความสะอาดให้เพิ่นครับผมก็เลยพาพี่น้อง มาให้อาหาร ยามเที่ยงครับผม เขาในง่ายเบิดแล้วพี่น้องมิดจิลีครับ นี่พี่น้องเพิ่นจะอยู่น้ำง่ายจังซี่ พาพี่น้องเบิ่ง พูดเบิ่งติละครับพี่น้อง อยู่ในง่ายแซวเลยครับ ก็สิอยู่จังซี่แหละพี่น้อง เบิ่งเลยพุ่น นี่จะตัวใหญ่ๆงามๆครับผม โอ้โดดออกมาแล้วพี่น้อง อยู่ในไงครับ พูดไปแล้วครับ ตัวใหญ่แห้งเลยพี่น้อง ใหญ่ครับผม เบิ่งเลยครับ ตัวเดียวก็ ตัวใหญ่แห้งครับพี่น้องพูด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  พูดพูด อืมอืมห้องแล้วครับผม เบิ่งเลยครับพูด ตัวแบบใหญ่ หลีอยู่ในไง่เบิดแล้วครับผม อู้เข้าไปอีกแล้ว เข้าไปส่วนในไง่แล้วครับ หลีอยู่ในผีเบิดพี่น้องพี่ พูดครับ แบบหลายพี่น้อง เขาไง่แซวเลยครับ พาพี่น้องมา ส้มกบเขาไง่เนาะครับเนาะเบิ่งเลย ย่ำเที่ยงครับผม อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวนองนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ บ่าวนองก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ